ฟังจบแล้วคุณจะมองความล้มเหลวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บทสนทนาข้างกองเถ้าถ่าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เรื่องราวที่จะพาคุณไปสำรวจซอกหลืบของความคิด ที่ซึ่งความสำเร็จและความล้มเหลวถูกหล่อหลอมขึ้น เรื่องราวในวันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีจากตำรา แต่เป็นบทสนทนาจริง ในคืนที่มืดมิดที่สุดคืนหนึ่ง ในออฟฟิศเล็กๆ ที่อบอวลด้วยกลิ่นกาแฟจางๆ และความฝันที่เพิ่งแตกสลาย กล่องแก้วที่แตกร้าว แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเพียงแสงสว่างเดียวที่อาบร่างของนนท์หนุ่มโปรแกรมเมอร์อนาคตไกล เขานั่งนิ่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานที่ตอนนี้ว่างเปล่า กล่องลังสีน้ำตาลวางอยู่ข้างๆ บรรจุข้าวของส่วนตัวที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเอาไว้จนเกือบเต็ม เสียงคลิกเมาส์ครั้งสุดท้ายดังขึ้นแผ่วเบา ตามมาด้วยเสียงถอนหายใจที่หนักอึ้ง ราวกับเขาแบกรับความผิดหวังของโลกทั้งใบไว้คนเดียว ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงฝีเท้าที่นุ่มนวล พี่วิน รุ่นพี่และหัวหน้าทีมโปรเจกต์เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ไม่ไกล ในมือของเขาถือแก้วกาแฟอุ่นๆสองใบ กลิ่นหอมของมันลอยมาปะทะจมูกของนนท์แต่เขาก็ไม่ได้หันไปมอง วินวางแก้วใบหนึ่งลงบนมุมโต๊ะที่ยังพอมีที่ว่าง ยังไม่กลับอีกเหรอ นนท์น้ำเสียงของวินเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความห่วงใย นนท์แค่นเสียงหัวเราะในลำคอ เป็นเสียงหัวเราะที่แห้งผากและไร้ซึ่งความขบขัน กลับสิครับพี่ นี่ไงกำลังจะกลับ กลับแบบไม่กลับมาอีกแล้ว เขาพูดพลางโยนสมุดโน้ตเล่มสุดท้ายลงไปในกล่องลังอย่างไม่ไยดี วินไม่ได้แสดงท่าทีตกใจ เขายังคงยืนนิ่ง ๆ จิบกาแฟของตัวเองช้า ๆ แล้วพูดขึ้นว่า เพราะเรื่องพรีเซนต์งานวันนี้เหรอ คำถามนั้นเหมือนสะกิดโดนแผลสด นนท์หันขวับมาทันที แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ก็ใช่นะสิพี่ มันพังไม่เป็นท่าเลย ทุกอย่างที่ผมสร้างมากับมือตลอด 3 เดือน มันกลายเป็นแค่เรื่องตลกในสายตานักลงทุน พวกเขามองผมเหมือนผมเป็นเด็กอมมือที่ทะเยอทะยานเกินตัว พี่ก็อยู่ในห้องนั้นด้วย พี่ไม่เห็นว่ามันจะแย่ขนาดนั้น ไม่แย่หรอกครับพี่ นนท์สวนกลับทันควัน โค้ดที่ผมภูมิใจนักหนา เกิดบั๊กตอน demo สดๆ แผนการตลาดที่ผมคิดว่าสมบูรณ์แบบ กลับมีช่องโหว่เต็มไปหมดที่ผมมองไม่เห็น มันไม่ใช่แค่ไม่ดีพี่ มันคือหายนะ มันพิสูจน์แล้วว่าผมมันยังไม่ดีพอ คำว่าพิสูจน์แล้ว ถูกเน้นเสียงอย่างหนักแน่น วินสังเกตเห็นประกายความเชื่อมั่นอันแปลกประหลาดในแววตาที่สิ้นหวังนั้น พิสูจน์เหรอ ฟังดูเหมือนเป็นคำตัดสินสุดท้ายเลยนะ มันก็ใช่ไงพี่ นนท์ตอบ ผมเชื่อมาตลอดว่า ถ้าคนเราเก่งจริง มีพรสวรรค์พอ เรื่องยากๆ มันควรจะผ่านไปได้ด้วยดี ความพยายามควรจะนำไปสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่ความล้มเหลวที่น่าอับอายแบบนี้ การที่ผมต้องพยายามแทบตาย แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ มันก็บอกชัดแล้วว่า ผมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์อยู่ในตัว เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่ง เพื่อระงับอารมณ์ที่กำลังปะทุขึ้นมา พี่รู้ไหมครับ ตอนเด็กๆ ทุกคนบอกว่าผมเป็นเด็กฉลาด หัวไว เรียนรู้อะไรก็เร็วกว่าคนอื่น ผมเชื่อแบบนั้นมาตลอด ผมใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง แต่ดูตอนนี้สิพี่ เขายกมือผายไปรอบๆห้องที่ว่างเปล่า ผมกำลังพิสูจน์อีกอย่าง พิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิด วินเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด เขาวางแก้วกาแฟของตัวเองลง แล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาของนนท์ นนท์พี่อยากจะถามอะไรสักอย่าง เจ้ารู้จักสิ่งที่เรียกว่ากล่องแก้วไหม นนท์ขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจ กล่องแก้วหมายถึงอะไรครับพี่ วินยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่นนท์ไม่สามารถอ่านความหมายได้ มันคือกล่องที่ใสที่สุด แข็งแกร่งที่สุด แต่ก็เปราะบางที่สุด และดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้ากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางเศษซากของกล่องแก้วที่เพิ่งแตกสลายไป คำพูดนั้นทิ้งค้างไว้ในความเงียบ มีเพียงเสียงแอร์ที่ดังหึ่งหึ่ง กล่องแก้วอะไรกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความล้มเหลวของเขา คืนนี้ดูเหมือนจะยาวนานกว่าที่นนท์คิดไว้เยอะเลยทีเดียว
เมล็ดพันธุ์ในกำมือ คำถามของพี่วินยังคงลอยวนอยู่ในอากาศที่เย็นเฉียบของออฟฟิศ กล่องแก้ว นนท์ทวนคำนั้นในใจ ขณะที่พี่วินเดินไปหยิบกระถางต้นไม้เล็กๆ ที่วางอยู่ริมหน้าต่าง มันเป็นเพียงต้นอ่อนของอะไรสักอย่างที่เพิ่งแทงยอดพ้นดินขึ้นมาไม่นาน วินกลับมานั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆนนท์วางกระถางนั้นลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบา พี่จะเล่าให้ฟัง วินเริ่มต้น คนจำนวนไม่น้อยเลยนะนนท์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อว่า ความสามารถ ความฉลาด หรือพรสวรรค์ของตัวเอง มันเหมือนกับกล่องแก้วที่พระเจ้าให้มาตั้งแต่เกิด นนท์ยังคงเงียบ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังรุ่นพี่ รอฟังอย่างตั้งใจ กล่องใบนี้เป็นตัวกำหนดคุณค่าของเรา วินพูดต่อ ถ้ากล่องของเราใหญ่และใสสะอาด เราก็คือคนเก่ง คือคนพิเศษ หน้าที่ของเราในชีวิตนี้ก็คือการปกป้องกล่องใบนี้ไม่ให้มีรอยขีดข่วน คอยเช็ดมันให้งามอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุด คือการพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่ากล่องของเราสวยงามแค่ไหน ภาพในหัวของนนท์ชัดเจนขึ้นมาทันที ภาพของตัวเองที่พยายามทำข้อสอบให้ได้คะแนนเต็มเสมอ ภาพของตัวเองที่เลือกทำเฉพาะโปรเจกต์ที่มั่นใจว่าจะสำเร็จ เพื่อรักษาชื่อเสียงของคนเก่งเอาไว้ พอเราเชื่อแบบนั้น วินพูดพลาง ใช้นิ้วลูบที่ขอบกระถางเบาๆ ความท้าทายก็จะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจเพราะมันคือความเสี่ยงที่จะทำให้กล่องแก้วของเราเป็นรอยหรือแตกร้าว เราจะเริ่มหลีกเลี่ยงงานยากๆที่ไม่เคยทำมาก่อน เราจะกลัวการถูกวิจารณ์ เพราะมันเหมือนมีคนเอานิ้วมาจิ้มที่กล่องของเรา แล้วบอกว่ามันมีตำหนิ แล้วความพยายามล่ะครับ นนท์ถามขึ้น เสียงของเขาเบาลงกว่าเดิมมาก ความพยายามจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ วินตอบทันที เพราะในโลกของกล่องแก้ว ถ้าเรามีของจริง เราไม่จำเป็นต้องพยายามหนักขนาดนั้น ทุกอย่างควรจะสำเร็จอย่างง่ายดาย การที่ต้องทุ่มเทพยายามอย่างหนัก มันเหมือนการยอมรับไกลๆว่ากล่องแก้วของเรา มันไม่ได้ดีเลิศอย่างที่คิด นนท์ก้มหน้าลงมองมือตัวเองที่วางอยู่บนตักคำพูดทุกคำของพี่วินเหมือนลูกศรที่พุ่งเข้ามาปักกลางใจเขาอย่างแม่นยำ และสุดท้าย ความล้มเหลว วินเว้นจังหวะ มันจะไม่ใช่แค่บทเรียน แต่มันคือเสียงของกล่องแก้วที่แตกร้าว เป็นคำตัดสินสุดท้ายที่บอกว่า เจ้าไม่ดีพอ มันคือจุดจบ และนั่นคือสิ่งที่เจ้ากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ใช่ไหม นนท์พยักหน้าช้าๆ ไม่สามารถสบตารุ่นพี่ได้อีกต่อไป ใช่ครับพี่ ทั้งหมดเลยครับ กล่องของผมมันแตกไปแล้ว บรรยากาศกลับมาเงียบงันอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด แต่เป็นความเงียบแห่งการยอมรับ วินปล่อยให้ความเงียบทำงานอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ เลื่อนกระถางต้นไม้นั้นมาตรงหน้านนท์แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะนนท์ที่ไม่ได้มองความสามารถของตัวเองเป็นกล่องแก้ว วินใช้นิ้วเขี่ยดินเบาๆ เผยให้เห็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ยังคงติดอยู่กับรากของต้นอ่อน เมล็ดพันธุ์ หรือเมล็ดพันธุ์ นนท์เงยหน้าขึ้นมอง แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย ใช่ วินยิ้ม เมล็ดพันธุ์มันตรงข้ามกับกล่องแก้วทุกอย่าง มันไม่ได้ต้องการการปกป้อง มันต้องการการท้าทาย ความท้าทายก็เหมือนผืนดินแข็งๆ ที่มันต้องพยายามชอนไชเพื่อจะเติบโต ความพยายามก็เหมือนน้ำและแสงแดดที่ขาดไม่ได้ และความล้มเหลว วินจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนนท์ความล้มเหลวมันก็คือเสียงของเปลือกเมล็ดที่กำลังปริแตกออก ไม่ใช่เพื่อจบสิ้น แต่เพื่อเปิดทางให้ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นต่างหาก นนท์มองสลับไปมาระหว่างกระถางต้นไม้กับใบหน้าของพี่วิน ในหัวของเขาเหมือนมีหมอกหนาทึบที่ค่อยๆจางลง เผยให้เห็นเส้นทางสองสายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทางหนึ่งคือการนั่งเฝ้าซากกล่องแก้วที่แตกสลาย และอีกทางคือการลองมองดูเมล็ดพันธุ์ในมือของตัวเอง
เสียงกระซิบจากอดีต ภาพของกล่องแก้วและเมล็ดพันธุ์ยังคงติดอยู่ในความคิดของนนท์เขาค่อยๆ ยื่นมือไปสัมผัสใบอ่อนของต้นไม้ในกระถางอย่างแผ่วเบา ความคิดมากมายกำลังวิ่งวนอยู่ในหัว จนพี่วินต้องเป็นคนทำลายความเงียบขึ้นอีกครั้ง นนท์เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะสร้างกล่องแก้วขึ้นมาตั้งแต่แรก ทำไมเราถึงไม่มองเห็นเมล็ดพันธุ์ที่เรามีอยู่ นนท์ส่ายหน้า ไม่เคยเลยครับพี่ ผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเสียอีก ผมก็แค่เป็นคนแบบนี้ ไม่มีใครเป็นคนแบบไหนหรอก วินพูดอย่างนุ่มนวล เราแค่ถูกสอนให้เชื่อในบางสิ่งบางอย่าง บ่อยครั้งโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เสียงเหล่านั้นมันค่อยๆ ก่อร่างสร้างกำแพงของกล่องแก้วขึ้นมารอบตัวเราทีละนิด วินลุกขึ้น เดินไปที่ตู้เย็นเล็กๆ ในมุมห้อง ก่อนจะกลับมาพร้อมกับน้ำเปล่า2 ขวด เขายื่นให้นนท์ขวดหนึ่ง ลองนึกย้อนกลับไปสิ ตอนเด็กๆ วินเปิดประเด็น ตอนที่เราทำอะไรสำเร็จ เรามักจะได้ยินคำชมแบบไหน นนท์ใช้เวลาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ความทรงจำในวัยเด็กค่อยๆ ไหลย้อนกลับเข้ามา ส่วนใหญ่ก็เก่งจังเลย ฉลาดมาก หัวไหวจริงๆ ลูกคนนี้ อะไรทำนองนั้นครับ เห็นไหม วินพูด คำชมเหล่านี้แม้จะมาจากความรักและความหวังดี แต่มันกำลังส่งสารบางอย่างให้เราโดยไม่รู้ตัว มันกำลังบอกว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ผลลัพธ์ อยู่ที่ความฉลาดหรือความเก่ง ที่เป็นเหมือนคุณสมบัติถาวร เราไม่ได้ถูกชมที่ความพยายาม หรือกระบวนการที่เราได้เรียนรู้ นนท์นึกภาพตาม เขานึกถึงตอนที่เขาต่อเลโก้เป็นปราสาทหลังใหญ่ได้สำเร็จ พ่อกับแม่เข้ามาชื่นชมผลงานของเขา แต่ไม่มีใครถามว่าเขาต้องลองผิดลองถูกกี่ครั้งกว่าจะต่อเสร็จ เขานึกถึงตอนที่ได้เกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูชมว่าเขาเป็นเด็กหัวดี แต่ไม่ได้พูดถึงชั่วโมงนับไม่ถ้วนที่เขาใช้ไปกับการทำโจทย์ พอเราได้รับคำชมแบบนั้นซ้ำๆ วินเล่าต่อ สมองของเราจะเริ่มสร้างสมการง่ายๆขึ้นมา ความสำเร็จเท่ากับฉันฉลาด ดังนั้นความล้มเหลวเท่ากับฉันโง่ มันกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะมันไม่ได้โจมตีแค่การกระทำของเรา แต่มันโจมตีตัวตนของเราโดยตรง และนั่นคือตอนที่กำแพงของกล่องแก้วเริ่มถูกสร้างขึ้น เพื่อป้องกันตัวตนของเราจากการถูกตัดสินว่าไม่ดีพอ ผมไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเลย นนท์ยอมรับ ผมแค่รู้สึกกดดัน กดดันที่ต้องเก่งตลอดเวลา กดดันที่ต้องให้ทุกคนเห็นว่าผมคู่ควรกับคำชมเหล่านั้น ใช่ และความกดดันนั้นแหละ คือยามเฝ้าประตูของกล่องแก้ว วินเสริม มันจะคอยกระซิบข้างหูเราเสมอ เวลาเจอเรื่องยากๆว่า อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่าเราไม่ได้เก่งจริง หรือถ้าเรื่องแค่นี้ยังต้องพยายามขนาดนี้ แสดงว่าเรามันห่วย คุ้นๆไหมนนท์เสียงกระซิบแบบนี้ นนท์หลับตาลง เสียงนั้นมันดังชัดเจนขึ้นมาในหัวของเขาทันที มันคือเสียงเดียวกับที่ก้องอยู่ในหัวของเขาตลอดบ่ายวันนี้ ตอนที่เขายืนอยู่หน้าห้องประชุม ตอนที่โค้ดของเขาพัง ตอนที่นักลงทุนส่ายหน้า มันคือเสียงเดียวกัน แล้วคนที่มองเห็นเมล็ดพันธุ์ล่ะครับพี่ พวกเขาได้ยินเสียงแบบไหน วินยิ้ม พวกเขาก็ได้ยินเสียงจากอดีตเหมือนกัน แต่บางทีอาจจะเป็นเสียงที่ต่างออกไป อาจจะเป็นเสียงของพ่อแม่ที่ชมว่าดีใจที่เห็นลูกไม่ยอมแพ้ แม้มันจะยากนะ หรือเสียงของคุณครูที่บอกว่า ครูชอบวิธีที่เธอแก้ปัญหานี้มากเลย มันสร้างสรรค์ดี คำชมเหล่านั้นไม่ได้ตัดสินที่ผลลัพธ์ แต่ชื่นชมที่กระบวนการที่ความพยายามและการเรียนรู้ มันทำให้พวกเขาสร้างสมการที่ต่างออกไป ความสำเร็จเท่ากับเกิดจากการเรียนรู้และพยายาม ดังนั้น ความล้มเหลวเท่ากับโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพยายามในแนวทางใหม่ เห็นไหม ความล้มเหลวในสมการนี้มันไม่ใช่จุดจบ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทาง นนท์ลืมตาขึ้น ในดวงตาของเขามีความเข้าใจฉายชัดขึ้นกว่าเดิม เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่ากำแพงที่ขังเขาไว้ตลอดมานั้น ไม่ได้ถูกสร้างโดยโชคชะตา แต่ถูกก่อขึ้นจากเสียงกระซิบเล็กๆ ที่เขาได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาทั้งชีวิต จนเขาเชื่อว่ามันคือเสียงของตัวเอง แล้วเราจะเปลี่ยนมันได้ไหมครับพี่ นนท์ถามด้วยน้ำเสียงที่มีความหวังเจือปนอยู่จางๆ เราจะทลายกำแพงนี้แล้วเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ของเราเองได้ไหม วินพยักหน้าช้าๆ สายตาของเขามองตรงไปยังนนท์อย่างแน่วแน่ ได้สิ มันเปลี่ยนได้แน่นอน แต่การจะทลายกำแพงที่สร้างมาทั้งชีวิต เราต้องเริ่มจากการหากระบองอันแรกให้เจอก่อน และกระบองอันนั้นมันอยู่ใกล้ตัวเจ้ากว่าที่คิด
กระบองในมือเรา คำว่ากระบองที่พี่วินพูดถึงทำให้นนท์นึกถึงภาพการทุบทำลายกำแพงหนาทึบ แต่เขาก็นึกไม่ออกว่าเครื่องมือที่ว่านั้นคืออะไร
พี่วินเห็นแววตาที่สับสนของนนท์จึงหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องคิดไปไกลขนาดนั้นนนท์วินพูด กระบองอันแรกมันไม่ใช่ของวิเศษอะไรเลย มันคือการตระหนักรู้และการเลือกที่จะตอบสนอง ผมยังไม่ค่อยเข้าใจครับพี่ โอเค งั้นลองแบบนี้ วินขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ จากนี้ไปให้ลองสวมบทบาทเป็นนักสืบ คอยจับตาดูความคิดของตัวเอง โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ เครียด หรือกำลังจะเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ให้ลองฟังเสียงในหัวของเจ้าดู วินหยุดให้นนท์ได้คิดตาม เสียงของกล่องแก้วมันจะดังขึ้นมากก่อนเสมอ มันเป็นเหมือนเสียงอัตโนมัติที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ มันจะบอกว่า แกทำไม่ได้หรอก มันเสี่ยงเกินไป ถ้าล้มเหลวอีกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน หน้าที่ของเจ้าในฐานะนักสืบ คือแค่จับเสียงนั้นให้ได้ แค่ตระหนักรู้ว่านี่ไง เสียงของยามเฝ้าประตูกำลังทำงาน แค่รู้ตัวเหรอครับ นนท์ถามอย่างไม่แน่ใจ มันจะช่วยอะไรได้ มันคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยล่ะ วินยืนยัน เพราะทันทีที่เจ้ารู้ตัว เจ้าก็ได้สร้างช่องว่างเล็กๆขึ้นมา ระหว่างเสียงนั้นกับตัวตนของเจ้า เจ้าไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับเสียงนั้นอีกต่อไป และในช่องว่างนั้นเอง คือที่ที่การเลือกจะเกิดขึ้น เมื่อเจ้าจับเสียงของกล่องแก้วได้ ขั้นต่อไปคือการเลือกที่จะตอบกลับมัน ไม่ต้องไปทะเลาะกับมันนะ ไม่ต้องไปบอกว่ามันผิด แค่พูดกับมันด้วยเสียงของเมล็ดพันธุ์ พูดด้วยเหตุผลที่แตกต่างออกไป วินยกตัวอย่าง สมมุติว่าเสียงในหัวบอกว่า โปรเจกต์ใหม่นี้ยากเกินไป อย่ารับเลย เดี๋ยวจะพังเหมือนคราวที่แล้ว พอเจ้าจับเสียงนี้ได้ ให้เจ้าเลือกตอบกลับไปในใจอย่างสงบว่า ใช่ มันยากจริง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือถ้าเสียงนั้นบอกว่า แกมันห่วยแตกจริงๆ ให้ตอบกลับไปว่า ไม่ใช่ ฉันแค่เจอวิธีที่ยังไม่ได้ผลเท่านั้นเอง แล้ววิธีต่อไปที่ฉันจะลองคืออะไรดีล่ะ นนท์ค่อยๆ พยักหน้า เขาเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น มันไม่ใช่การต่อสู้ที่รุนแรง แต่เป็นการสนทนา เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองภายในตัวเอง มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อที่ไม่เคยได้ใช้งาน วินเสริม แรกๆ มันจะฝืนมาก เสียงของกล่องแก้วมันดังและทนพลังกว่าเยอะ แต่ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะตอบกลับด้วยเสียงของเมล็ดพันธุ์ กล้ามเนื้อมัดนั้นก็จะแข็งแรงขึ้นทีละนิด ช่องว่างระหว่างความคิดกับตัวเราก็จะกว้างขึ้น และกำแพงของกล่องแก้วก็จะเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ เกิดขึ้น วินชี้ไปที่กล่องลังของนนท์อย่างเรื่องวันนี้ แทนที่จะสรุปว่าความล้มเหลวครั้งนี้พิสูจน์ว่าฉันไม่ดีพอ ลองเปลี่ยนคำถามในหัวดูไหม เปลี่ยนเป็นคำถามแบบไหนครับ ลองเปลี่ยนเป็นคำถามที่เปิดประตูไปสู่การเรียนรู้ เช่น อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดหนึ่งอย่างที่ฉันได้จากความผิดพลาดในวันนี้ หรือถ้าได้ย้อนกลับไปทำโปรเจกต์นี้ใหม่ มีอะไร3อย่างที่ฉันจะทำแตกต่างออกไป
หรือแม้แต่คำวิจารณ์ของนักลงทุนคนนั้น ถึงมันจะเจ็บปวด แต่มีส่วนไหนที่เป็นความจริงที่เราเอามาใช้ประโยชน์ได้บ้าง วินหยุดแล้วมองหน้านนท์เห็นความแตกต่างไหมนนท์คำถามพวกนี้มันไม่ได้ตัดสินตัวตนของเจ้า แต่มันดึงเจ้าออกมาจากซากปลักหักพัง แล้วชวนให้เจ้าลองมองดูพิณเขียวของซากนั้น เพื่อเรียนรู้ที่จะสร้างตึกหลังต่อไปให้แข็งแรงกว่าเดิม นนท์หยิบสมุดโน้ตที่เขาโยนทิ้งไปขึ้นมาจากกล่องลัง เขาเปิดไปหน้าว่างๆ แล้วจดปากกาลงไป แต่เขายังไม่ได้เขียนอะไรลงไป เขากำลังคิด คิดถึงคำถามที่พี่วินเพิ่งให้มา เป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ที่เขารู้สึกว่าไม่ได้กำลังจมดิ่ง แต่กำลังมองหาบันไดขั้นแรกที่จะปีนกลับขึ้นไป กระบองอันแรกมันอยู่ในมือของเขาแล้วจริงๆ มันคือปลายปากกาและคำถามที่เขากำลังจะเลือกเขียนลงไป
ประติมากรรมที่ไม่เคยเสร็จสมบูรณ์ แสงแรกของวันใหม่เริ่มสาดส่องผ่านบานเกล็ดหน้าต่างเข้ามาในออฟฟิศ ขับไล่ความมืดมิดของค่ำคืนที่ยาวนานออกไป นนท์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่แววตาของเขาเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้ว่างเปล่าหรือเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่มีความมุ่งมั่นและความสงสัยใคร่รู้ฉายชัดอยู่ในนั้น สมุดโน้ตตรงหน้าเขา บัดนี้เต็มไปด้วยคำถามและแนวคิดที่เขาเพิ่งเขียนลงไป พี่วินจิบกาแฟแก้วที่น่าจะเย็นชืดไปนานแล้ว ก่อนจะพูดขึ้นทำลายความเงียบ เป็นยังไงบ้าง เจออะไรในกองเถ้าถ่านนั่นบ้าง นนท์เงยหน้าขึ้นจากสมุด เขายิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบวัน เจอครับพี่ เจอเยอะเลย ผมเพิ่งรู้ว่าบั๊กที่เกิดขึ้นตอน demo มันเกิดจาก library ที่ผมเลือกใช้โดยที่ยังไม่ได้ศึกษาให้ดีพอ มันเป็นความผิดพลาดโง่ๆ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคราวหน้าต้องตรวจสอบให้ละเอียดกว่านี้ เขาพลิกหน้ากระดาษ แล้วแผนการตลาด พอผมลองมองมันในมุมของนักลงทุนจริง ๆ โดยไม่เอาอีโก้ของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมก็เห็นช่องโหว่ที่พี่เคยเตือนผมไว้จริง ๆ ด้วย ตอนนั้นผมแค่ไม่ยอมฟัง วินพยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะเอายังไงต่อ คำถามนี้ทำให้นนท์ชะงักไปครู่หนึ่ง เขามองไปที่กล่องลังที่ยังแพ็คไม่เสร็จ แล้วหันกลับมามองสมุดโน้ตในมือ เขาเริ่มต้นอย่างช้าๆ ผมยังไม่รู้ครับพี่ ผมยังไม่รู้ว่าจะกู้โปรเจกต์นี้กลับมาได้ยังไง หรือผมควรจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ผมยังกลัว ยังไม่มั่นใจอยู่เลย ดีแล้ว วินตอบสวนขึ้นมาทันที คำตอบนั้นทำให้นนท์ประหลาดใจ ดีเหรอครับ ที่ผมยังกลัวเนี่ยนะ ใช่ ดีแล้ว วินยืนยัน เพราะการเปลี่ยนมุมมอง มันไม่ใช่การเสกความกลัวให้หายไปในพริบตา มันไม่ใช่การเปลี่ยนจากคนขี้แพ้ไปเป็นยอดมนุษย์ในคืนเดียว ถ้าเจ้าบอกพี่ว่าตอนนี้เจ้ามั่นใจ 100%แล้ว พี่สิจะห่วง วินลุกขึ้นยืน บิดขี้เกียจเล็กน้อย การยอมรับเมล็ดพันธุ์ในตัวเอง มันคือการยอมรับว่าเราเป็นประติมากรรมที่ไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ เราคือดินเหนียวที่พร้อมจะถูกปั้น ถูกทุบ และถูกนวดขึ้นรูปให้ใหม่อยู่เสมอ ความกลัวและความไม่แน่นอน มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย กำลังจะเติบโต เขาเดินไปตบบ่าของนนท์เบาๆ หน้าที่ของเจ้าในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่การประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่คือกล้าที่จะหยิบดินเหนียวขึ้นมาปั้นอีกครั้ง แม้จะรู้ดีว่ามันอาจจะบิดเบี้ยว อาจจะไม่สวยงามเหมือนที่คิดไว้ แต่แค่การที่เจ้าลงมือทำ นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงของเมล็ดพันธุ์ นนท์มองตามพี่วินที่เดินไปเก็บแก้วกาแฟ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของรุ่นพี่ ทำให้เขาดูเหมือนคนที่ผ่านพายุมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณจริงๆ วินหันกลับมายิ้มให้ ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก ขอบคุณตัวเองเถอะ ที่เลือกที่จะฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งในคืนนี้ นนท์ก้มลงมองสมุดในมืออีกครั้ง ก่อนจะปิดมันลง แล้วค่อยๆ หยิบข้าวของออกจากกล่องลังสีน้ำตาล วางมันกลับเข้าที่บนโต๊ะทำงานของเขา ทีละชิ้น ทีละชิ้น เขาไม่ได้กำลังจัดโต๊ะ แต่เขากำลังเตรียมพื้นที่สำหรับการปั้นครั้งต่อไป
และเรื่องราวในคืนนั้นก็จบลงตรงนี้ ไม่ได้จบลงที่ความสำเร็จ แต่จบลงที่การตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะมองความผิดพลาดในฐานะบทเรียน การตัดสินใจที่จะเชื่อในศักยภาพที่ยังมองไม่เห็น และการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ บางที พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เรามี อาจไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมา แต่อาจเป็นเพียงความสามารถในการเลือก ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในกล่องแก้วที่สวยงามแต่เปราะบาง หรือจะยอมเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะแตกสลาย เพื่อเติบโตไปสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่กว่าเดิม แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณเลือกที่จะเป็นอะไร ถ้าคุณชอบเรื่องเล่า เนื้อหาที่มีสาระ ข้อคิดดีๆ แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ